โอ้ดูลมสิคะพี่ป้านาอาเอ้ยอากาศเย็นมากๆเลยจ้ะ ดูผักกระถินข้างทางค่ะ แวะเก็บซะหน่อยเนาะ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยจ้า เอาไว้แอมกับน้ำพริกปลาร้าหรือส้มตำก็ดีนะคะ แซ่บเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วจ้ะ แต่ว่าเราได้คิว2จ้ะพี่น้องเอ้ย ไปติดอยู่ C1 C2 โอ้โห คุณสามีนอนตี 4ป่ะ C1 C2 ติดบานเลยจ้ะเมื่อคืนเนาะในท่าเรือแหลมฉบังว้าวุ่นมากๆจ้ะ วันนี้นึกว่ามาคิวแรกที่ไหนได้คิว2ทุกคน คิวแรกก็ใช้เวลานานเหมือนกัน วันนี้เป็นตู้เปิดจ้ะ โอ้โหดูดิ ยอดกระถินอวบมากๆเลยอ่ะ โอ้โห ข้างในโรงงานที่แคบนะ เข้าไปไม่ได้เขาให้จอดข้างถนนจ้าเพื่อนๆ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยจ้า เดี๋ยวคงจะตกเนาะนั่นนะ ข้างทางก็จะมีไก่ย่างวิเชียรขายด้วยจ้า คันแรกก็ลงของยังไม่เสร็จหรอกจ้า โอ้ย น่าสงสารคุณสามี ได้นอนแค่ ชั่วโมงนึงมั้ง วนไปก็วนมาในท่าเรือเนาะ โอ้ย นอนรถอะไรเยอะขนาดนั้น โอ้ย น่าขยะแขยงรถจริงเลย โอ้ลมเย็นสบายเลยจ้ะ นี่ก็ หน้าบริษัทของเราจะมาเปิดตู้ตรงนี้จ้ะ นี่จ้า นี่คันแรกนู่น วันนี้เราก็ มาลงของที่มาบข่านะทุกคน ระยองฮิ ลมเย็นสบายจังจ้า นางเป็นกำลังใจทุกคนเด้อสู้ๆนะคะ เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปจ้า เดี๋ยวก็ผ่านนะ ค่อยเล่นไป เมื่อวันก็ไม่มีคลิปยาวลงเลย มีแต่คลิปเรียวแค่2คลิปจ้าเพื่อนๆเอ๋ย บางทีก็หลับน้อยเนาะไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปอะไรเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ รถก็เยอะ เมื่อคืนนะ เมื่อคืนว่าจะถ่ายคลิปยาวแล้ว มันวุ่นวายเกินแล้วมันมืดเห็นแต่แสงไฟรถอ่ะ มันไม่สวยก็เลยไม่ถ่ายอยากได้ภาพสวยๆเนาะ อยากได้ผลงานดีๆด้วย คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เก็บกระถิน <laughs> ยอดอวบมากจ้ะพี่น้องเอ๋ยเอาไป ทานกับไอ้ หอยนางรมนะหอยนางรมทรงเครื่องนะแซ่บเลยจ้ะ โอ้ สวยงามมากจ้ะ นี่แหละค่ะข้างทางหูดูค่ะ ยอดสวยงามมากพี่น้อง โอ้โห ดีนะคนจีนเขาไม่รู้จักกินน่ะอย่างนั้นเสร็จแน่ๆ โอ้โห ทำไมแสงสว่างเยอะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆยอดสวยมากจ้าเพื่อนๆเอ๋ย สู้ๆค่ะนางเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีจ้า